สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว สาวโคราชออสเตรีย
อู
วันนี้ก็เป็นวันอีกวันที่อากาศดีเว่อร์ๆวันนี้เราก็มาอยู่บ้านสวนกันนะคะ เดี๋ยว เป็นโอกาสดีที่เราวันนี้เราจะได้กินอาหารไทย นี่อุ้ยมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยว
เห็นเห็น
นี่ค่ะ อาหารไทยวันนี้ของเรามีอะไรบ้าง มีผัดไทยโทฟูผัดไทยเต้าหู้
โทฟู
แล้วก็ผัดกะเพราเนื้อ spicy ไทยสไตล์ แล้วก็ผัดไก่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่สามอย่างสามอย่าง24ยูโร60ถูกนะเนี่ย ถือว่าถูกค่ะ นี่เรามาดูหน้าตาอาหารกันนี่ทุกคน เราสั่งที่ร้านนี้น่ารักน่ารักถุงเขาเนี่ย ร้านชื่อร้านอะไร
อะไรไม่รู้ Crazy Kitchen
Crazy Kitchen นี่ ร้านนี้นำเสนอเลยถูกและดีที่นี่
ทีเดียว
ที่นี่เท่าที่เคยชิมมานะ นี่เปิดผอบที่หนู
เปิดพระโอษฐ์
นี่ผัดไทยโทฟู ผัดไทยเต้าหู้
เออร้อน
ของน้องติ๊กกี้จ้า เดี๋ยวก็เอามาใส่จานหน้าตาดูดีเด้
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือผัดกะเพรา
บาซิลอะไรอะบาซิล
บาซิลคือใบกะเพรา
อ๋อ
บาซิล
กะเพราเห็ด
ผัดกะเพราเห็ดแล้วก็เขาก็มีข้าวมาด้วยนะนี่ อันนี้เป็นกับบอกเขาเผ็ดๆ
นี่
แล้วอีกอันนึงของป๊าป๊าเป็นผัดไก่ใส่เม็ดมะม่วงจ้า แล้วก็มีข้าวมาจัดใส่จานเลยหนู
เออผสมข้าวกล้องอู้
โอ้เป็นข้าวคล้ายๆข้าวกล้องข้าวผสม
จานหรือชามหรือ
จานค่ะ
ถ้วยหรือจานหรือถ้วย
มีนานๆกินทีทุกคน
เอ
นึกอยาก ไม่ได้กินบ่อยๆนะ เพราะว่าเราก็ต้องสลับกินไปของอาหารไทยบ้าง อาหารฝรั่งบ้าง อาหารอิตาเลียนบ้าง อาหารของออสเตรียบ้าง <laughs> สลับสลับกันไป
ต้องคว่ำข้าวลงไปก่อนนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนกันไป ใช่ เออ เอาอย่างนั้นก็ได้ ไปหัดเป็นแม่ศรีเรือนค่ะ
ไม่สิไม่เรียนแบบว่าไปซื้อเขามา
<laughs> เอา
เออ
ก็ทำบ้างซื้อบ้างก็สลับกันไปอย่างนี้แหละ
ไม่กล้ากินนะ
แล้วก็ อันนั้นแยกไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเวลาไอ้
โอเค
ใช่ เวลาจะกินเท่าไหร่ก็ค่อยตักเอาเองอะไรเงี้ย
โอเค
คว่ำข้าวไปก่อน นี่ค่ะ แม่สีเรียน
สุดยอดไปเลย
<laughs> โอเค ดูหน้าตา เดี๋ยวเราก็ไปนั่งกินข้างนอกกัน เป็นไร
นก
ข้าวได้เยอะนะทุกคนดูด้วย โอ้ยดูดัว <laughs> ดูถั่ว ไป
หนูควรไว้ไหนดี
เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้เออ
ข้าวแตกเลยครับ
ข้าว
ขอโทษ
ไม่ใช่ข้าวกล้องนะคะเป็นข้าวผสมข้าวกล้องคิดว่านะ ออกมา
งั้นของหนูคว่ำเลยนะ
ข้าวหอมมะลิผสมข้าวกล้อง
มัม ของหนูคว่ำเลยนะหรือว่ายังไง
ใช่ ขอบเลย เอาอะไรที่มันจะออกมาเป็นมาใส่จานได้บูต้องเยอะเนี่ย อันนี้คือ7ยูโร90ตีไปสัก8ยูโร8 3 8 3เท่าไหร่8
มะนาวหายไปแล้ว
3 24เหรอ8 4 3 2 ใช่
อืมไปทางยี่สิบ
240พากันท่องสุขคุณ8 3 24 240 บาททุกคน ของสาวโคราชนี่8ยูโร20
ไม่8 3 21
แต่ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเขาหัวเราะตายแหละคุณผู้ชมอ่ะ ว่าพากันท่องสุขคูณยังไง
ก็8 1 8 8 2 16 8 3 24
นี่ของสาวโคราช8ยูโร20ก็เท่ากับ ตีไปกลมๆ00 8 3
เท่าไหร่นะ
เท่ากันว่ะ ราคาเท่ากัน
เหรอ
คล้ายๆเพราะว่า20เซนก็ตีไปซะกี่บาท10 บาท
แต่ผัดไทยหนู7
20
ยูโรเนี่ย แม่ตีไปเป็นแปด
ของหนู 7 ยูโร90ไงแม่ก็เลยตีเป็น8ปัดเป็นเลขศูนย์ ก็ประมาณนั่นแหละทุกคน ถือว่าถูกนะนี่ โอเคแล้วค่ะไปกินกันวันนี้ ไปกินกันเลย เอายกไปข้างนอก ผัดกะเพราเนื้อ
โทฟู
ชอบอู้โซฟีเลย สวยหุ่นเล็ดเฟีย10 บาท ชิมรสโทฟูผัดไทยทุกคนผัดไทย
โทฟู
เผ็ดตามสไตล์ ไทยสไตล์ spicy